สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลนะคะนำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็นำเรื่องราวเกี่ยวกับ FTA ค่ะที่ไทยเราเพิ่งจะทำข้อตกลง FTA EFTA ไปนะคะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะก็ถือว่าเป็นก้าวแรกของเราในเวทีการค้าเสรีที่ได้ทำข้อตกลงกับทางยุโรปนะคะในเรื่องนี้นะคะนายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้เผยถึงความสำเร็จในการลงนามความตกลงการค้าเสรีหรือว่า FTA ไทย EFTA ซึ่งประกอบไปด้วยประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ ไอซ์แลนด์ และก็ลิกเตนสไตน์ค่ะถือว่าเป็น FTA ฉบับแรกของไทยกับกลุ่มประเทศยุโรปที่เกิดขึ้นในการประชุม World Economic Forum นะคะ 2025 ณ เมืองดาวอส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมา โดยนายกรัฐมนตรีค่ะได้สั่งการให้ทางกระทรวงพาณิชย์เร่งเดินหน้าเจรจา FTA ไทยสหภาพยุโรปนะคะหรือ EU ให้แล้วเสร็จภายในสิ้นปี 2568 นี้เพื่อเร่งสร้างแต้มต่อทั้งทางด้านของการค้าและก็ดึงดูดการลงทุนเข้ามาในประเทศซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และทีมพาณิชย์ค่ะก็ได้มีการขับเคลื่อนเป้านะคะที่จะปิดดีลในปี 2568 อย่างเต็มที่แม้ว่าจะยากลำบากกว่าการเจรจา FTA กับ EFTA อย่างมากก็ตามค่ะโดยได้สั่งการให้กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศได้เร่งดำเนินการตามแนวทางที่นายกรัฐมนตรีกำหนดแม้ว่าการเจรจากับ EU ที่มีสมาชิกถึง 27 ประเทศจะมีความซับซ้อนแล้วก็ยากลำบากกว่าการเจรจากับ EFTA ซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และทีมกระทรวงพาณิชย์ค่ะมีแผนที่จะเดินทางไปยังกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมในเร็วๆนี้เพื่อพบกับกรรมาธิการยุโรปด้านการค้าและความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะคะของ EU เพื่อที่จะหารือผลักดันการเจรจาให้เสร็จสิ้นตามกรอบเวลาที่ทางนายกรัฐมนตรีได้สั่งการหากว่าสำเร็จก็จะเป็นโอกาสสำคัญที่ช่วยขยายตลาดสินค้าไทยในยุโรปและก็สร้างความแข็งแกร่งเป็นแต้มต่อให้กับเศรษฐกิจไทยค่ะโดยในปี 2568 นี้นะคะไม่เพียงแค่ทางสหภาพยุโรปหรือว่า EU นะคะก็มีการตั้งเป้าที่จะปิดดีลการเจรจา FTA อีกหลายฉบับค่ะไม่ว่าจะเป็นไทย EU นะคะที่ได้กล่าวไป อาเซียนแคนาดา ไทย UAE ไทยเกาหลีใต้ และก็ไทยภูฏานนะคะ ที่หากประสบความสำเร็จทั้งหมด ไทยจะสามารถเปิดประตูการค้าได้มากถึง 53 ประเทศ จากปัจจุบันที่มี FTA 16 ฉบับกับ 23 ประเทศค่ะ โดยการเพิ่มจำนวน FTA นั้นจะช่วยให้ไทยกระจายความเสี่ยงทางการค้า เสริมศักยภาพการส่งออก แล้วก็ดึงดูดการลงทุนได้มากขึ้น ในสาขาที่สอดรับกับการพัฒนาประเทศในอนาคต สำหรับความสำเร็จของ FTA ฉบับล่าสุด ไทย EFTA นี้นะคะ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ไทยทำกับกลุ่มประเทศที่มีมาตรฐานสูง และก็เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มประเทศยุโรป อันจะนำไปสู่การผลักดัน FTA ไทย EU อีก 27 ประเทศ และก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญนะคะ ที่ช่วยให้ไทยยืนหนึ่งในเวทีการค้าโลก เป็นเครื่องมือสำคัญในการแข่งขันกับประเทศอื่นๆได้อย่างยั่งยืนค่ะ หลายคนอาจจะยังสงสัยนะคะว่า FTA คืออะไรนะคะ ทำไมเราต้องทำข้อตกลง และทำไมต้องทำเยอะๆขนาดนี้นะคะ แน่นอนเขาอาจจะเข้าใจคร่าวๆนะคะว่า FTA อาจจะเรื่องของการส่งออกนำเข้านะคะ แล้วก็จะได้หมดภาษีต่างๆ ก็ถูกเกือบหมดนะคะ แต่ว่าไม่ทั้งหมดเลยทีเดียว วันนี้ดิฉันก็เลยนำเรื่องราวเกี่ยวกับ FTA เนี่ยนะคะ มาฝากคุณผู้ฟัง แล้วก็มาพูดคุยกันว่าเราเนี่ยจะได้อะไรจากการเจรจาที่ผ่านมาสำเร็จที่ทำกับทางด้านของ EFTA นะคะ มารู้จักกันสำหรับข้อตกลง FTA เขตการค้าเสรีค่ะ หลังจากกระทรวงพาณิชย์เจรจาข้อตกลงกับสมาคมการค้าเสรีแห่งยุโรปหรือว่า EFTA ได้สำเร็จค่ะ โอกาสทางการค้านั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะคะ โดย FTA ฉบับนี้อย่างที่ได้กล่าวไปเป็นฉบับแรกที่ตกลงร่วมกับประเทศยุโรป และก็เป็นฉบับแรกของรัฐบาลชุดนี้ด้วย FTA คืออะไรแล้วก็มีความสำคัญกับประเทศไทยมากน้อยแค่ไหน FTA นะคะคือ Free Trade Area ค่ะ หรือว่าเขตการค้าเสรี เป็นการทำความตกลงทางการค้าของประเทศตั้งแต่ 2 ประเทศขึ้นไปแบบทวิภาค หรือเป็นหลายประเทศรวมกันนะคะ ก็คือพหุภาคีค่ะ ที่จะร่วมมือขจัดอุปสรรคทางการค้า โดยมีเป้าหมายเพื่อลดภาษีศุลกากรระหว่างกันภายในกลุ่ม ทั้งที่เป็นภาษีศุลกากร และไม่ใช่ภาษีศุลกากรค่ะ ที่ทำข้อตกลงให้เหลือน้อยที่สุด และก็ใช้อัตราภาษีปกติที่สูงกว่ากับประเทศนอกกลุ่มนะคะ ในอดีตค่ะ การทำการค้าเสรีนั้นก็มุ่งเน้นด้านสินค้าเป็นหลักค่ะ โดยการลดภาษีและอุปสรรคที่ไม่ใช่ภาษี แต่ว่าในระยะหลังมานี้นะคะ จะมีการเหมารวมถึงการเปิดเสรีทางการค้าด้านอื่นด้วย อาทิการบริการการลงทุนเป็นต้นนะคะ การจัดทำนโยบายการค้าเสรีค่ะ เริ่มต้นจากแต่ละประเทศนะคะ เลือกผลิตสินค้าที่ตัวเองถนัด แล้วก็มีต้นทุนการผลิตต่ำ ก็คือจะผลิตสินค้าที่คิดว่าประเทศของตัวเองได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบนะคะ comparative advantage มากที่สุด แล้วก็นำสินค้าเหล่านี้ไปแลกเปลี่ยนกับสินค้าที่ไม่ถนัดในการผลิตหรือเสียเปรียบ โดยแลกเปลี่ยนกับสินค้าที่ประเทศอื่นถนัดค่ะ แล้ว FTA นี้มีประโยชน์อะไรนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะก็คือทั้งสองประเทศนะคะ หรือว่าหลายประเทศที่ทำการตกลงกันก็จะทำการค้าต่อกันได้ โดยต่างฝ่ายต่างสมประโยชน์ต่อกัน ก็คือ win-win situation นั่นเองนะคะ โดยนโยบายการค้าเสรีค่ะ ก็มีดังนี้ค่ะ การผลิตตามหลักการแบ่งงาน การเลือกสินค้าที่มีต้นทุนการผลิตต่ำ และประเทศที่มีศักยภาพในการผลิตสินค้าสูงค่ะ ไม่เก็บภาษีคุ้มกันค่ะ protective duty เพื่อคุ้มครองหรือปกป้องอุตสาหกรรมภายในประเทศ ไม่ให้สิทธิพิเศษหรือกีดกันสินค้าของประเทศใดประเทศหนึ่ง เรียกเก็บภาษีในอัตราเดียวกัน และให้ความเป็นธรรมแก่สินค้าของทุกประเทศเท่ากัน ก็คือไม่มีข้อจำกัดทางการค้านะคะ Trade restriction ค่ะ ที่เป็นอุปสรรคต่อการค้าระหว่างประเทศ ไม่มีการควบคุมการนำเข้าหรือส่งออกที่เป็นอุปสรรคต่อการค้าระหว่างประเทศ ยกเว้นนะคะ การควบคุมสินค้าบางอย่างที่เกี่ยวกับสุขอนามัย และเป็นอันตรายต่อมนุษย์ และสินค้าที่เกี่ยวด้วยศีลธรรมจรรยาหรือความมั่นคงของประเทศค่ะ การทำ FTA นะคะ เกิดขึ้นทั้งผลประโยชน์และก็ผลกระทบ คู่เจรจาค่ะ ต่างจึงพยายามรวบรวมข้อมูล ศึกษาเพื่อเจรจาให้ต่างฝ่ายพึงพอใจและก็ได้รับผลประโยชน์มากที่สุด หรือได้รับผลกระทบน้อยที่สุด แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สภาพแวดล้อมเฉพาะของแต่ละคู่เจรจาก็จะแตกต่างกันไปค่ะ แต่ละด้านของ FTA ก็จะมีบางกลุ่มอุตสาหกรรมหรือสินค้าที่ได้ประโยชน์ และก็บางกลุ่มนะคะที่ได้รับผลกระทบ การเจรจาก็สามารถที่จะยืดเวลาในการลดหรือยกเว้นภาษีออกไปจนกว่าภาคการผลิตจะสามารถปรับตัวได้ หรือภาครัฐจะเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาชดเชยผลกระทบเหล่านั้น โดยภาพรวมของประโยชน์ที่จะได้รับนะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ ลดอุปสรรคทางการค้าทั้งที่เป็นอุปสรรคทางภาษีและไม่ใช่ภาษี เพิ่มมูลค่าทางการค้าระหว่างประเทศสมาชิก เพิ่มโอกาสการส่งออกจากการได้มาซึ่งตลาดใหม่และการขยายตลาดเดิม เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน สร้างอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจและการเมือง ให้ความร่วมมือทางด้านศุลกากร การแลกเปลี่ยนความรู้ข้อมูลการลักลอบและสินค้าอันตราย สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ พัฒนาศักยภาพทางเศรษฐกิจและดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอื่นๆ และเทคโนโลยีการผลิต สร้างความสัมพันธ์ให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้น ตัวอย่างของ FTA ที่สำคัญนะคะ ได้แก่ NAFTA ค่ะ ก็คือ North American Free Trade Agreement นะคะ เป็นข้อตกลงการค้าเสรีระหว่างสหรัฐอเมริกา แคนาดา และก็เม็กซิโก ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อนะคะเป็น USMCA ค่ะ United States Mexico Canada Agreement ค่ะ Euro Free Trade Agreements นะคะ ข้อตกลงการค้าเสรีที่สหภาพยุโรปทำกับหลายประเทศและกลุ่มประเทศต่างๆ ค่ะ ASEAN Free Trade Area ค่ะ หรือว่า AFTA ค่ะ ข้อตกลงการค้าเสรีระหว่างประเทศสมาชิกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนสถานะของไทยใน FTA นะคะ หลังจากที่ทางกระทรวงพาณิชย์ได้มีการเจรจาตกลง FTA ไทย EFTA ได้สำเร็จก็เกิดเป็นการลงนามขึ้น ถือว่าเป็นการลงนาม FTA ฉบับแรกนะคะ ที่ไทยทำกับกลุ่มประเทศในยุโรป เมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมา ณ ที่ประชุม World Economic Forum 2025 ค่ะ โดยการเจรจาจัดทำความตกลงการค้าเสรี FTA กับสมาคมการค้าเสรีแห่งยุโรปนะคะ European Free Trade Association ค่ะ หรือ EFTA ประกอบไปด้วย 4 ประเทศก็คือสวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ ไอซ์แลนด์ แล้วก็ลิกเทนสไตน์ค่ะ สามารถสรุปการเจรจาได้ทั้งหมด 15 เรื่อง สอดคล้องกับการพัฒนาที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อเป็นแต้มต่อให้ผู้ประกอบการไทยในการประกอบธุรกิจและปูทางสำหรับการเจรจา FTA กับคู่ค้าสำคัญอื่นๆค่ะ นอกจากจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างไทยกับ EFTA แล้วนะคะ FTA ฉบับนี้ค่ะก็ยังส่งเสริมความร่วมมือที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้นในสาขาต่างๆ เช่นเทคโนโลยีและนวัตกรรมขั้นสูง การพัฒนาทุนมนุษย์ การส่งเสริม SME และก็การพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยค่ะ ทำให้ตอนนี้นะคะประเทศไทยมี FTA ทั้งหมด 16 ฉบับกับอีก 23 ประเทศเขตเศรษฐกิจนะคะ ก็ได้แก่ความตกลงทัฟตานะคะ ออสเตรเลีย ความตกลง TNC-CEP นิวซีแลนด์ ความตกลง JTEPA นะคะ ญี่ปุ่นค่ะ ความตกลง TIFTA อินเดียนะคะ ความตกลง TPFTA เปรูค่ะ ความตกลง TCFTA ชิลีค่ะ ความตกลง EFTA อาเซียน ความตกลง ACFTA จีนค่ะ ความตกลง AIFTA อินเดียนะคะ ความตกลง AJCEP ญี่ปุ่นค่ะ ความตกลง AKFTA เกาหลีใต้นะคะ ความตกลง AANZEPTA ค่ะ ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ ความตกลง AHKFTA ฮ่องกงค่ะ ความตกลง RCEP อาเซียนบวก 5 คือจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ ความตกลง EFTA นะคะ สมาคมการค้าเสรียุโรปค่ะ และก็ความตกลง SLTFTA ศรีลังกานะคะ ก็ย้อนไปในช่วง 11 เดือนของปี 2567 ที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่มกราคมถึงพฤศจิกายน ไทยและเอฟตานั้นมีมูลค่าการค้ารวม 11,467.03 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ร้อยละ 2.05 ของการค้าทั้งหมดของไทยกับโลกนะคะ ขยายตัวเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าร้อยละ 24.94 โดยไทยส่งออกไปยังเอฟตา 4,121.84 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็นำเข้าจากเอฟตานะคะ 7,345.20 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ สินค้าส่งออกสำคัญ 5 อันดับแรกนะคะ ได้แก่อัญมณีและเครื่องประดับ นาฬิกาและส่วนประกอบ เหล็ก เหล็กกล้าและผลิตภัณฑ์ อาหารทะเลกระป๋องและแปรรูป และเครื่องใช้สำหรับเดินทาง และสินค้านำเข้าสำคัญ 5 อันดับแรกนะคะ ได้แก่เครื่องเพชรพลอยอัญมณี เงินแท่งและทองคำ นาฬิกาและส่วนประกอบ เนื้อสัตว์สำหรับการบริโภค ผลิตภัณฑ์เวชกรรมและเภสัชกรรม และก็ปุ๋ยยาสำหรับกำจัดศัตรูพืชและสัตว์นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือนะคะเรื่องราวของ FTA ที่ดิฉันนำมาฝากคุณผู้ฟังหลังจากที่เราได้ทำข้อตกลง FTA ไทย EFTA ไปนะคะ ดิฉันก็นำมาขยายความให้กับคุณผู้ฟังได้ทราบกันว่าเรามี FTA ไปแล้วกี่ประเทศกี่ฉบับนะคะ แล้วก็ในอนาคตเราเตรียมที่จะทำกับประเทศไหนบ้าง แล้วเราจะเตรียมตัวรับมือในการที่จะนำสินค้านำเข้าส่งออกอย่างไรเป็นข้อมูลนะคะสำหรับประเทศต่างๆ แล้วก็ได้รู้ว่า FTA นั้นเขานะคะมีการตกลงอะไรกันบ้าง และเนื้อหาเนี่ยคร่าวๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วนะคะ ดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูล ลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
3 กุมภาพันธ์ ดอกป๊อปปี้บานวันทหารผ่านศึก เงิน 20 บาท ต่อดอกป๊อปปี้ 1 ดอก ที่มูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกได้รับจากท่าน จะเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ ทั้งทหาร ตำรวจ พลเรือนและอาสาสมัคร ที่ยอมสละเลือดเนื้อ หรือแม้แต่ชีวิตของตนเอง เพื่อปกป้องประเทศชาติอันเป็นที่รักของเรา 3 กุมภาพันธ์ ดอกป๊อปปี้บานวันทหารผ่านศึก